เรามาเพิ่มความน่าสนใจให้กับสไลด์ของคุณครูด้วย Transition และ Animation เพื่อให้การเปลี่ยนระหว่างสไลด์และการเคลื่อนไหวน่าดูและราบรื่นมากยิ่งขึ้นค่ะ
หนึ่ง การเปลี่ยนภาพสไลด์หรือ Transition นะคะ คุณครูเลือกสไลด์ที่ต้องการเปลี่ยนที่อยู่มุมด้านซ้ายค่ะ หลังจากนั้นกดตรงสไลด์ที่อยู่แถบด้านบน แล้วเลือกคำว่า Transition เมื่อกดเสร็จแล้วนะคะ สังเกตว่ามุมขวาเนี่ยจะมีคำว่า Motion นะคะ คุณครูสามารถเลือกรูปแบบที่ต้องการได้เลย โดยสามารถเลือกจากตรงนี้ค่ะ นี่นะคะ จะเลือกแบบ Dissolve คุณครูก็สามารถที่จะลองกด Play ดูได้นะคะ ว่าเราต้องการแบบไหน หากยังไม่ถูกใจนะคะ คุณครูก็สามารถที่จะเปลี่ยนรูปแบบใหม่ได้ อย่างเช่น อยากให้สไลด์จากซ้ายไปขวา หรือว่าจากขวาไปซ้ายเราก็สามารถเลือกได้เลย หรือว่าจะเป็นแบบ Flip ก็เลือกได้ค่ะ ลองกดดูนะคะ หลังจากนั้นนะคะ คุณครูสามารถเลือกอีกที่หนึ่งคือด้านล่างค่ะ ว่าเราอยากให้สไลด์เนี่ยเล่นอัตโนมัติ หรือว่าจะเล่นเฉพาะตอนที่เราคลิก เสร็จแล้วนะคะ คุณครูก็สามารถที่จะกดเล่นได้ดูอีกทีหนึ่งหากคุณครูต้องการให้สไลด์ของคุณครูนะคะ ทุกสไลด์เป็นแบบนี้นะคะ คุณครูก็สามารถที่จะไปเลือกตรง Play All Slide ได้เลยนะคะ แต่ว่าถ้าไม่ต้องการให้เป็นทุกรูป เราก็สามารถที่จะติ๊กออกได้ค่ะ แล้วก็ความเร็วนะคะ สามารถที่จะเลือกได้ เสร็จแล้วค่ะ สำหรับการตั้งค่าสไลด์นะคะ ให้สไลด์เนี่ยเกิดการ Transition หรือว่าเคลื่อนไหว สอง การเพิ่ม Animation หรือการเคลื่อนไหว ใช้สำหรับเพิ่มการเคลื่อนไหวให้กับวัตถุ ตัวอย่างเช่นข้อความ รูปภาพ หรือรูปร่างในสไลด์นี้นะคะ โดยสามารถเริ่มได้จากเลือกรูปนะคะ ที่เราต้องการหรือว่าวัตถุที่เราต้องการ แล้วกดคลิกขวานะคะ จะเจอคำว่า Animate นะคะ ภาพนี้ก็จะขึ้นมาตรงมุมขวานี้ หรือกดที่ Insert นะคะแล้วเลือกหาคำว่า Animation ค่ะ ก็จะมีรูปขึ้นมาดังนี้นะคะ หลังจากนั้นคุณครูก็สามารถที่จะไปเลือกรูปแบบต่างๆได้นะคะ อย่างเช่นการเฟด เฟดอินนะคะ เพื่อที่จะให้รูปนะค่อยๆจางออกไปนะคะ อ่า คุณครูสามารถเลือกการเฟดได้ว่าจะเลือกให้ช้า ให้ขนาดกลางหรือเร็ว อันนี้เลือกได้เลยนะคะ หลังจากนั้นก็เลือกดูว่าจะให้ทุกอันเคลื่อนไหวหรือว่าเลือกยังไง และด้านล่างนะคะจะเป็นการเล่นเมื่อคุณครูคลิก หรือเลือกว่าให้เล่นอัตโนมัตินะคะ ซึ่งสามารถเลือกได้เลยตามวัตถุที่เราต้องการเลือก เมื่อคุณครูได้เลือกรูปแล้วนะคะ ได้เลือกวิธีการให้วัตถุสไลด์หรือว่าให้วัตถุขยับแล้วเนี่ย คุณครูก็สามารถที่จะกด play ดูได้เลยค่ะ
เมื่อใช้อย่างเหมาะสมนะคะ Transition และ Animation จะช่วยให้งานนำเสนอของคุณครูนะคะ มีชีวิตชีวาและน่าสนใจมากยิ่งขึ้นค่ะ